เจ็ตสกีนะครับ ต่อสู้กันอย่างครับ เจ็ตสกีก็ไปเรื่อยๆนะ มันบ้าพลังแล้วเพิ่นก็ยกสะดุ้ง อืม ครับน้ำซัดจั่งซี้ปลาเข้าดีบ่ครับ
จ้ะ
ปลา ปลาจะเข้าดีบ่น้ำซัดเข้าจั่งซี้
บ่เสียงดังบ่ถูกจับ
โอ้ปลามันตื่นติ
อืม
อ๋อ อืม ครับยก
ตื่นมันก็ไม่ถูกหรอก
ครับ ว่าแม่นยกน้ำหนัก โอ้แข็งแรงเติบนะครับ
จ้ะ
บ่ได้มีเหยื่อวางใส่แม่นบ่ครับ เพิ่น
บ่จ้ะ
โอ้มีแต่ยกอันนี้
ยกบกล้วนๆ
อ๋อ
บ่ว่าเพิ่นว่าบ่มีเหยื่อใส่บ่บ่มีแล้วยกล้วนๆ
อ๋อ
ค่อยว่ามันหมดสมัยที่ใส่ล่อเหยื่อแล้วเนาะ
<chuckles>
ตะกี้ปลามันบ่หลายนะต้องได้ล่อ
อืม
เดี๋ยวนี้ไปทักไปมัดไปห่อเมื่อเขาต้องเอาออกแม่นบ่
อ๋อห้อยห้อยใส่ไว้ที่เพิ่นเคย
เขาบ่ได้ใส่
เคยเห็น โอ้น้ำขึ้นอย่างแรงนะ
แต่รุ่นแม่พุ่นเห็นอยู่เป็นตึกแต่เพิ่นเอามัด
อันนี้เพิ่น กำลังยกสะดุ้ง
เอาปลาแดก
สะดุ้งแล้ว
เออมัดใส่สะดุ้ง แล้วพอได้แกะออกเลยบ่แกะออกงั้นแม่หนูสิย่างสะดุ้ง
ไหลอย่างแรงแล้วนะครับ โอ้มีอาหารเสริมพร้อมนะครับ เตรียมอุปกรณ์เสริมเพิ่นไว้ เพราะถึงเพิ่นมีพลังหลายนะครับ อืมไข่ โอ้ อันนี้ไข่เติบ ได้ทุกรอบนะครับ นี่เป็น <coughs> เครื่องจักรเพิ่นมานะครับก็รถ สามล้อนะครับ น้ำ <coughs> รู้สึกว่าขึ้น ล้นตลิ่งมาฝั่งพี้พร้อมนะครับ อ๋อ เขาเรียกว่าเออล้น มาถึงทางนี้เลยนะ ขึ้นคักอยู่ครับน้ำแต่ว่าก็ยัง น่าสิรับไหวนะครับถ้าเกิดแม่นฝนตกทางพู้นมาอีกอะ บ่แน่ ทางนี้ก็อาจสิท่วมเหมือนกันนะครับ รอดูสถานการณ์ โอเคครับ